เพราะว่ารักไม่ได้มีไว้ข้างมา และฉันก็ไม่อยากเข้าไป
ครับวันนี้มีแถลงข่าวที่บกนหกครับ เป็นนิหมายดีเลยครับผมเจ้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมคนร้ายซึ่งหน้าเลยทีเดียวครับซึ่งเป็นสน.พลับพลาไชยหนึ่งครับจับกุมคนร้ายที่ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตแม่ค้าได้นะครับผมก็ เดี๋ยวรองอ๊อดจะพาไปพูดคุยนะครับว่าคดีนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เครื่องช็อตไฟฟ้านี่ช็อตยังไงเดี๋ยวตามรองอ๊อดมาครับ
สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับที่ ไหล่ของแม่ค้าก็ไปที่ตัวจนกระทั่งแม่ค้าได้ตกใจเสียหลักล้มลงซึ่งข้างในมีเงินสด สี่พัน บาทนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียโนเกียหนึ่งเครื่องนะมูลค่าทรัพย์สินที่ได้ไปก็ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นะครับ
คือเกิดปุ๊บจับปั๊บเลย
ครับ
โอ้โหนี่ครับ
เนื่องจากว่าช่วงช่วงเช้ามืด
ครับ
ตำรวจจราจรเราเนี่ยก็ได้ได้ปล่อยกำลังออกไปดูแลพี่น้องประชาชนบริเวณตลาดโบ๊เบ๊นะครับเป็นประจำทุกวัน
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
ก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่แม่ค้าเนี่ยเขา เก็บของ
อ๋อ
นะเพื่อที่จะไปพักผ่อน
ครับ
ก็หลังจากขายมาทั้งคืนแล้วนะครับก็มีทรัพย์สิน
ครับ
อยู่ในตัวละ
อืม อืมและ
เจ้า ผู้ต้องผู้ต้องหาเนี่ยผู้กระทำผิดเนี่ยครับก็
ผู้ต้องหา ครับ
เชื่อว่า เป็นเวลาที่จะเลิกแล้วต้องมีเงินแน่
ครับครับ
ก็เลือกเหยื่อ นะครับโดยเฉพาะเป็นสุภาพสตรี
อืม อื
นะครับที่อยู่คนเดียวหรือไม่ทันระวังตัวเนี่ย
ม ครับ ครับ
นะครับก็เลยใช้อาวุธเครื่อง
เครื่องช็อตไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
นี่ฮะ เครื่องช็อตไฟฟ้าตัวนี้นะครับนะฮะ
อ๋อ แล้วไปทำมีท่าไหนไปคิดยังไงถึงทำ
อ๋อเงินไม่พอใช้ครับ
เหรอ
ไม่พอใช้จ่าย
อ๋อเงินอ๋อไม่พอใช้
ช่วง ผม ออกจากงานพอดีครับ
เหรออ๋อแต่ก่อนทำงานที่ไหน
เมื่อก่อนทำงานอยู่ที่นนท์ครับ
อ๋อที่นนทบุรีนะแล้วทำไมถึงคิดมาก่อเหตุในพื้นที่นี้
อ๋อผมมาเที่ยวที่นี่พอดีครับ
อืมครับ
แล้วผมเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วเหมือนว่าเพิ่งนึกได้ว่าที่นี่ เป็นแบบแม่ค้าเขาเยอะไงครับ
อ๋อตอนที่ไปช็อตเหยื่อนี่เราเราคิดไหมว่าเหยื่อจะต้องเป็นยังไงหรือว่าจะต้องล้มเลยหรือว่าจะอะไรยังไง
คือผมที่ช็อตนี่ผมจะช็อตแบบช็อตครั้งหนึ่งแล้วผมก็หยุดแล้วก็ช็อตครั้งหนึ่งคือแบบ
อ๋อสองครั้ง
ครับถ้า
สองครั้งครับ
ถ้าผมช็อตช็อตค้างไว้หรือช็อตแบบกะให้เขาสลบคือเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาร้องได้แน่ นี่คือผมช็อตแบบว่าให้เขาพูดได้อะไรได้แค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
คือปกติเนี่ยหน้าที่ของจราจรเนี่ยคืออำนวยความสะดวกการจราจรแต่ทางผู้กำกับเนี่ยจะมีการประชุมทุกทุกทุกสองสองสัปดาห์หรือบางบางเขตถ้ามีคำสั่งจากผู้บัญชาเนี่ยให้ให้มีการสั่งการยิ่งยิ่งช่วงนี้มีเหตุลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์เกิดขึ้นบ่อย
ครับ อืม ครับ คนร้ายนะฮะใช้อาวุธนี้คือเข้าไปเนี่ยไม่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 กลัวฮะไม่กลัวว่าจะโดนช็อตแล้วก็โดนจี้เอาปงเอาปืน
คือถามว่าคำว่ากลัวไหมคือตำรวจก็เป็นคนนะฮะแต่ถามว่าด้วยด้วย
<laughs> ครับครับ
หน้าที่ของเรานะครับเราก็ต้องต้องปฏิบัตินะครับผมครับผมเลือกไม่ได้ครับ
ครับครับ อืม ครับอ่ารองอ๊อดต้องลาไปกับเครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วครับวันนี้ขอบคุณคุณ
เพื่อแสดง
บัตเดเสาถ่ายภาพรองอ๊อดสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมซ้ำบายดีครับ
วิจารณ์หมัดมวย ณปัจจุบันอ๊อดสารคามยังคงโลดแล่น ถึงแม้จะไม่มีแฟนใจหนักแน่นเป็นหนุ่มวัยโต